ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอน Podcast Open a book, open the world, and open your dreams.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอน Podcast ครับ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางบริษัท พนักงานถึงยอมทุ่มเททำงานอย่างสุดความสามารถ ปกป้องกันและกัน และภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ในขณะที่อีกบริษัทหนึ่ง ทุกคนต่างหวาดระแวง ชิงดีชิงเด่น และทำงานเพียงเพื่อรอให้ถึงวันศุกร์และวันสิ้นเดือน อะไรคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างราวฟ้ากับเหวนี้ Simon Sinek นักคิดและนักเขียนชื่อดังระดับโลก ผู้เขียนหนังสือ Start with Why ได้ออกเดินทางค้นหาคำตอบของคำถามนี้ และเขาได้พบกับกุญแจสำคัญ ระหว่างการสนทนากับพลเอกวิลเลียมสติฟเนอร์ แห่งนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา เขาถามท่านนายพลว่า อะไรที่ทำให้นาวิกโยธินมีความพิเศษและแข็งแกร่งขนาดนี้ ท่านนายพลไม่ได้ตอบเรื่องการฝึกที่โหดหิน แต่กลับตอบอย่างเรียบง่ายว่า เพราะว่าผู้นำกินทีหลังเสมอ เขาอธิบายว่า ในโรงอาหารของนาวิกโยธิน ทหารชั้นผู้น้อยที่สุดจะได้เข้าแถวตักอาหารก่อนเสมอ และทหารชั้นผู้ใหญ่ที่สุดจะต่อแถวหลังสุด พวกเขาอาจจะไม่ได้กิน หรือได้กินแค่อาหารที่เหลือ แต่ไม่มีใครบอกให้พวกเขาทำ พวกเขาทำเพราะมันคือความหมายของการเป็นผู้นำ คืนนี้เราจะมาดำดิ่งลงไปในหนังสือที่ทรงพลังเล่มนี้ครับ Leaders Eat Last หรือในชื่อที่อาจจะแปลได้ว่า ผู้นำกินทีหลัง ซีเนกจะพาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการมนุษย์ เพื่อค้นพบว่าสมองของเราถูกสร้างมาให้อยู่รอดและเติบโตภายใต้สภาวะแบบไหน เราจะไปทำความรู้จักกับสารเคมี 4 ชนิดในสมอง ที่คอยควบคุมพฤติกรรมและความรู้สึกของเรา และเรียนรู้ว่าผู้นำที่แท้จริงนั้นสร้างวงกลมแห่งความปลอดภัยขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อให้คนในทีมรู้สึกไว้วางใจ และพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย นี่ไม่ใช่แค่หนังสือสำหรับผู้บริหาร แต่เป็นคู่มือสำหรับทุกคนที่อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นกับคนรอบข้าง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะคุณจะได้เรียนรู้ว่า ภาวะผู้นำไม่ใช่เรื่องของตำแหน่ง แต่คือเรื่องของความรับผิดชอบ ที่จะดูแลผู้คนในวงล้อมของเรา เพื่อที่จะเข้าใจแนวคิดของซิเนก เราต้องย้อนกลับไปหลายหมื่นปีก่อน สู่ยุคที่บรรพบุรุษของเรายังอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณา โลกในตอนนั้นเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเสือเขี้ยวดาบ อากาศที่หนาวเหน็บ หรือความอดอยาก มนุษย์เราไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่ง หรือเขี้ยวเล็บที่แหลมคม เราอยู่รอดมาได้ด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียว นั่นคือการรวมกลุ่ม เราสร้างเผ่าสร้างชุมชนขึ้นมา เพื่อปกป้องกันและกัน และในชุมชนนั้นเองได้เกิดสิ่งที่ซิเนกเรียกว่า วงกลมแห่งความปลอดภัย The Circle of Safety ขึ้น ภายในวงกลมนี้ สมาชิกในเผ่าจะรู้สึกปลอดภัย ไว้วางใจซึ่งกันและกัน และพร้อมจะร่วมมือกัน พวกเขาไม่ต้องคอยหวาดระแวงว่าคนข้างๆ จะมาขโมยอาหารหรือทำร้ายเขาในตอนกลางคืน เพราะมีกฎและความไว้วางใจเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นคอยคุ้มครองอยู่ เมื่อภายในปลอดภัย พวกเขาก็สามารถทุ่มเทพลังงานทั้งหมด เพื่อรับมือกับอันตรายจากภายนอกได้อย่างเต็มที่ แล้วมันเกี่ยวกับโลกการทำงานในปัจจุบันอย่างไร ซิเนกบอกว่า สมองของเราในวันนี้ก็ยังคงเป็นสมองแบบเดียวกับมนุษย์ยุคหิน เรายังคงโหยหาความรู้สึกปลอดภัยในเผ่าของเรา ซึ่งก็คือบริษัทหรือทีมที่เราทำงานอยู่ อันตรายภายนอกในปัจจุบันอาจจะไม่ใช่เสือเขี้ยวดาบ แต่มันคือคู่แข่งทางธุรกิจ สภาพเศรษฐกิจที่ผันผวน หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาด อันตรายภายในคือสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น มันคือการเมืองในออฟฟิศ การแทงข้างหลัง การกลั่นแกล้ง ความกลัวที่จะถูกไล่ออก หรือเจ้านายที่เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง หน้าที่ของผู้นำก็คือหน้าที่ของหัวหน้าเผ่า นั่นคือการสร้างและขยายวงกลมแห่งความปลอดภัย ให้กว้างพอที่จะโอบล้อมทุกคน เมื่อพนักงานรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจผู้นำและเพื่อนร่วมงาน พวกเขาจะหยุดใช้พลังงานไปกับการปกป้องตัวเองจากคนภายใน และหันมาร่วมมือกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อต่อสู้กับอันตรายภายนอกอย่างเต็มศักยภาพ ในทางกลับกัน ในองค์กรที่ขาดวงกลมแห่งความปลอดภัย ทุกคนจะทำงานด้วยความหวาดระแวงและเห็นแก่ตัว พวกเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการปกป้องตำแหน่งและผลประโยชน์ของตัวเอง และเมื่อเจอวิกฤตจากภายนอก องค์กรนั้นก็จะพังทลายลงอย่างง่ายดาย ดังนั้น ภาวะผู้นำจึงไม่ใช่เรื่องของอำนาจหรือการออกคำสั่ง แต่มันคือความรับผิดชอบ ที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัย และเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าอย่างแท้จริง แล้วอะไรคือกลไกทางชีววิทยาที่ทำให้วงกลมแห่งความปลอดภัยนี้ทำงานได้ ซีเนกได้อธิบายถึงสารเคมีในสมอง 4 ชนิด และตัวร้ายอีกหนึ่งชนิด ที่เป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่ควบคุมพฤติกรรมทางสังคมของเรามานับล้านปี กลุ่มสารเคมีแห่งการเอาตัวรอดส่วนบุคคล The Selfish Chemicals 1. Endorphins หน้าที่เป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติของร่างกาย หลั่งเมื่อเราใช้แรงออกกำลังกาย หรืออดทนต่อความเจ็บปวดทางกาย ในอดีตช่วยให้นักล่าสมัยก่อนสามารถวิ่งไล่ตามเหยื่อได้เป็นเวลานานๆ โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าจนเกินไป ในปัจจุบันคือความรู้สึกฟินหลังจากที่เราวิ่งมาราธอนหรือออกกำลังกายอย่างหนัก มันทำให้เราอยากจะทำซ้ำอีก 2. โดปามีน หน้าที่สร้างความรู้สึกพึงพอใจเมื่อเราทำอะไรสำเร็จ หลั่งเมื่อเราบรรลุเป้าหมาย ขีดฆ่ารายการสิ่งที่ต้องทำ หรือเจอของที่เรากำลังมองหา ในอดีตช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการเก็บผลไม้หรือล่าสัตว์จนสำเร็จ ในปัจจุบันคือความรู้สึกดีเมื่อเราทำยอดขายได้ตามเป้า ได้รับไลค์บนโซเชียลมีเดีย หรือเคลียร์งานเสร็จสักชิ้น โดปามีนนั้นทรงพลัง แต่ก็อันตราย เพราะมันเสพติดได้ง่าย และเป็นแรงจูงใจในระยะสั้นเท่านั้น เอนดอร์ฟินและโดปามีนช่วยให้เราทำงานสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แต่พวกมันไม่ได้ช่วยให้เราร่วมมือกับใคร และไม่ได้สร้างความไว้วางใจ นั่นคือหน้าที่ของสารเคมีอีก 2 ตัวครับ กลุ่มสารเคมีแห่งการร่วมมือทางสังคม The Social Chemicals 3. เซโรโทนิน สารเคมีแห่งความเป็นผู้นำ หน้าที่สร้างความรู้สึกภาคภูมิใจ การยอมรับ และสถานะทางสังคม หลั่งเมื่อเรารู้สึกว่าคนอื่นให้เกียรติหรือยอมรับในตัวเรา และมันยังหลั่งในตัวคนอื่นเมื่อเราทำความดีให้พวกเขาด้วย ในอดีต มันคือสารเคมีที่คอยรักษาระเบียบทางสังคมในเผ่า หัวหน้าเผ่าจะได้รับเซโรโทนินจากความเคารพของลูกน้อง และลูกน้องก็จะได้รับเซโรโทนินเมื่อหัวหน้าเผ่าปกป้องพวกเขา ในปัจจุบันคือความรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อเจ้านายกล่าวชมเชยผลงานของเราต่อหน้าทีม หรือเมื่อเราได้รับปริญญาต่อหน้าพ่อแม่ เซโรโทนินคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและมีความสำคัญ 4. ออกซิโทซิน สารเคมีแห่งความรักและความผูกพัน หน้าที่สร้างความรู้สึกรัก ไว้วางใจ และความผูกพันที่ลึกซึ้ง หลั่งเมื่อเรามีการสัมผัสทางกาย เช่น การกอด การจับมือ การได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนสนิท หรือการทำความดีให้ใครสักคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในอดีต คือสารเคมีที่เชื่อมโยงแม่กับลูก และสร้างความผูกพันในเผ่าทำให้เรายอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องคนในกลุ่ม ในปัจจุบัน คือความรู้สึกไว้วางใจที่ทำให้เรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน หรือความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องในทีมกีฬา ออกซิโทซิน คือกาวที่เชื่อมมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน ผู้นำที่แท้จริง คือคนที่สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เซโรโทนิน และออกซิโทซินหลั่งออกมาได้อย่างอิสระทำให้คนในทีมรู้สึกภูมิใจ ได้รับการยอมรับและผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง และตัวร้ายของเรื่อง คอร์ติซอล หน้าที่สร้างความรู้สึกเครียดและหวาดระแวง เพื่อเตือนเราถึงอันตราย หลั่งเมื่อเรารู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามหรือไม่ปลอดภัย ในอดีต มันช่วยให้เรารอดจากเสือเขี้ยวดาบโดยการเตรียมร่างกายให้พร้อม สู้หรือหนี ในปัจจุบัน เมื่อองค์กรขาดวงกลมแห่งความปลอดภัย พนักงานจะรู้สึกเหมือนมีเสือเขี้ยวดาบเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในออฟฟิศตลอดเวลา คอร์ติซอลจะหลั่งออกมาอย่างต่อเนื่อง และที่ร้ายที่สุดคือ คอร์ติซอลจะยับยั้งการหลั่งของออกซิโทซิน นั่นหมายความว่า ความเครียดและความกลัวจะทำลายความไว้วางใจและความร่วมมือโดยตรง มันทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว และคิดถึงแต่การเอาตัวรอดของตัวเองเป็นหลัก ทำไมในโลกยุคใหม่ ภาวะผู้นำที่แท้จริงถึงหาได้ยาก ซิเนกชี้ไปที่ความเป็นนามธรรม ในอดีต หัวหน้าเผ่าจะเห็นหน้าและรู้จักลูกเผ่าทุกคน แต่ในปัจจุบัน CEO ของบริษัทขนาดใหญ่อาจจะไม่เคยเจอหน้าพนักงานระดับล่างเลย ตัวเลขที่เป็นนามธรรม เราบริหารจัดการคนผ่านตัวเลขในสเปรดชีต เราพูดถึงการลดจำนวนพนักงาน Headcount Reduction แทนที่จะพูดว่าการไล่คนที่มีครอบครัวต้องดูแลออก ความเป็นนามธรรมนี้ทำให้ผู้นำสามารถตัดสินใจเรื่องที่โหดร้ายได้ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาไม่เห็นผลกระทบทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์จริง ๆ ระยะห่างทางกายภาพ การทำงานทางไกลและการสื่อสารผ่านอีเมลทำให้เราสูญเสียการปฏิสัมพันธ์แบบซึ่งหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการหลั่งของออกซิโทซิน และเราจะสร้างวงกลมแห่งความปลอดภัยขึ้นมาได้อย่างไร ภาวะผู้นำไม่ใช่การประกาศนโยบายที่สวยหรู แต่คือการลงมือทำในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ 1. ให้ความสำคัญกับคนมากกว่าตัวเลข จงใช้เวลาทำความรู้จักกับทีมงานของคนในฐานะมนุษย์ ถามไถ่เรื่องครอบครัว ความฝัน หรือปัญหาของพวกเขา การแสดงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือการสร้างออกซิโทซิน 2. ฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจ Empathy รับฟังอย่างตั้งใจเพื่อที่จะเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อที่จะตอบโต้ 3. สร้างเป้าหมายและศัตรูร่วมกัน มนุษย์เราจะรวมตัวกันได้ดีที่สุดเมื่อมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง หรือมีศัตรูคู่แข่งที่ต้องต่อสู้ร่วมกัน 4. มอบความไว้วางใจและอำนาจ จงเชื่อมั่นในทีมงานของคุณ และให้อำนาจเขาในการตัดสินใจ มันคือการส่งสัญญาณว่า ฉันเชื่อในตัวคุณ 5. กินทีหลัง และท้ายที่สุด จงแสดงให้เห็นผ่านการกระทำว่าคุณให้ความสำคัญกับความอยู่ดีกินดีของทีมงานมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับผิดแทนลูกน้อง การแบ่งปันเครดิต หรือการเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือพวกเขา หนังสือ Leaders Eat Last ได้มอบบทเรียนที่ทรงพลังว่า ภาวะผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่มาพร้อมกับตำแหน่ง หรือยศถาบรรดาศักดิ์ มันคือทางเลือก มันคือทางเลือกที่จะมองข้ามผลประโยชน์ของตัวเอง เพื่อดูแลคนที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเรา มันคือทางเลือกที่จะสร้างวงกลมแห่งความปลอดภัย ที่ซึ่งทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และพร้อมจะทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ มันคือทางเลือกที่จะเสียสละเพื่อให้คนอื่นได้เติบโต เราทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองถามตัวเองว่า ในวันพรุ่งนี้ฉันจะสามารถทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ เพื่อขยายวงกลมแห่งความปลอดภัยให้กับใครสักคนรอบตัวฉันได้บ้าง ฉันจะสามารถกินทีหลังในสถานการณ์ไหนได้บ้าง เพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันใส่ใจพวกเขาอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเราดูแลคนของเรา คนของเราก็จะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือให้เอง ขอบคุณที่ติดตามอ่านโลกก่อนนอน Podcast ครับ ถ้าคืนนี้คุณได้รับแรงบันดาลใจในการเป็นผู้นำที่ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาถอดรหัสปัญญาจากหนังสือดีๆ ด้วยกันอีกนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
You've been listening to Read the World at Bedtime. Subscribe now and join us again in the next episode. Good night.